สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มีรถเข้าใหม่ครับ TZM นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าสภาพแบบ น้องๆป้ายแดงนะครับ ก็คือเป็นรถ สีเดิมก็คือเดิมโรงงานเดิมจากโรงงานเกือบจะทุกจุดเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไงนะฮะเกือบ30 ปีนะครับ โอเค ก่อนจะไปชมรีวิว ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0634255989 ครับ Line ก็เบอร์นี้เลย หรือจะทาง เฟซบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ TZM คันนี้ต้องบอกว่า สวยนะฮะ สวย ทุกอย่างนี่คือแบบเดิมโรงงานเลยนะฮะ เดิมโรงงานเลย สภาพแบบ 90% ขึ้นเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไงนะ ก็คือเจ้าของก็คงเก็บดีมากๆนะครับ จริงๆแล้วคันนี้ผมเคยขายไปแล้วนะครับ ขายให้ลูกค้าไปแล้ว แต่ว่าลูกค้าที่ซื้อไปไม่ได้ใช้นะฮะ ต้องการปล่อยต่อผมก็เลยซื้อคืนมานะครับ แล้วก็มาปล่อยต่อให้ ลูกค้าที่ติดตามรถนางฟ้าได้ชมกันนะฮะ ว่ามัน สวยแค่ไหนนะครับ TZM คันนี้เอกสารมีเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษี65 65 แต่ว่าขาดละ ขาดเมื่อเดือนมกรานะครับ ภาษี65 รถคันนี้น่าจะจดทะเบียนปี 38 หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ 38 39 เนี่ยแหละฮะ สีตรงเล่มแน่นอนรถมือเดียวนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะฮะ ทุกอย่างนี้ต้องบอกว่าสีเดิมโรงงานนะฮะคันนี้ไม่ผ่านการทำสีนะ ไม่ได้ผ่านการจัดสภาพนะ อันนี้คือเดิมมาจากโรงงานเมื่อเกือบ 30 ปีที่แล้วนะฮะ นี่นะฮะให้ดูนะฮะ ทะเบียนแบบใหม่นะฮะอยุธยา ตำหนิก็พอมีครับ แต่น้อยครับนี่ฮะ นี่คือชุดสีแท้นะฮะไม่ผ่านการทำสีนะฮะ ตรงนี้คือสภาพดีมากเลยฮะปกติมันชอบแตกนะแล้วก็มีสีลอกตรงนี้นิดนึง ถังสีเดิมนะครับ ข้างในใสกิ๊กเลยไม่ต้องพูดถึงนะฮะ สวยๆเงาๆเลยนะฮะสีเดิมจากโรงงานโอ้โหไม่มีซีดไม่มีอะไรเลยนะฮะ ถือว่ารักษาได้ดีมากๆนะครับ สีโครงก็ 90% ขึ้นนะฮะ นี่นะฮะสีโครง เนี่ย สวยงามเนี่ยพักเท้าสีเดิมหมดเลยฮะคันนี้ไม่ผ่านการทำสีเลยมีรอยปากกา QC ด้วยนะ สวิงอาร์มสวยงามก็คือนี่ฮะ หัวน็อตเป็นสนิมหมดแล้วหัวน็อตซิงๆเลยนะฮะ นี่ปลายท่อสวยงามนะครับ ให้ดูปลายท่อ ปลายท่อเป็นเขม่านะฮะก็คือเครื่องยนต์สมบูรณ์มากคันนี้เลขไมล์แค่ 12,500 กิโลนะฮะ แม็กสีเดิมนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปเปลี่ยนยางใหม่นะเป็น IRC IZS ทั้งหน้าทั้งหลังเลยก็คือยางใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยประมาณพี่เขาแจ้งมาว่าเปลี่ยนไปประมาณ 3,900 นะครับเป็นยางเรเดียนไม่มียางในนะ เนี่ยดูสีแม็กสีเดิมหัวน็อต ซิงๆหมดเลยนะฮะ สวยงามมาก ยางลายเดิมผมมีให้นะฮะ ยางลายเดิมดอกเต็มๆเลยไม่แตกลายงาด้วยนะแต่ว่าปีมันเก่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปเดี๋ยวผมแถมให้นะครับยางเดิมติดรถเขาเลยนะฮะ เนี่ยก็จะมีตำหนิจากการใช้งานนะฮะน้อยครับ ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ เนี่ย ก็คือ 90% ขึ้นเครื่อง ให้ดูช่วงน็อตฝาคลัตช์นี่ฮะเห็นหัวน็อตไหมฮะ ก็คือเครื่องไม่ผ่านการเปิดแน่นอนครับ ก็คืออุปกรณ์อะไรต่างๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับพวกสายระบายต่างๆอย่างเงี้ยฮะ อยู่ครบเลยนะฮะ เนี่ยสายระบาย สวยงามก็คือครบๆเลยนะครับ เสื้อไม่ป่องแน่นอนนะครับเครื่องมันไม่เคยเปิดนะสีกระบอกโช้คสีเดิมสีปั๊มเบรกสีเดิมนะครับ ดูสีจานนะฮะดูความ คือเหมือนรถใหม่เลยนะเหมือนรถใหม่เลยนะครับแต่ว่า มันอายุเยอะแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ สีแม็กล้อหน้า สวยงามเนี่ยยางหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังเลยล้อหน้าก็จะมีตำหนิตรงนี้นะฮะ นิดนึง นะครับ สีถลอก หม้อน้ำเดิมนะครับคีบสวยๆเลย นะครับซีลโช้คหน้าเหมือนจะมีซึมอยู่ตรงนี้ มีซึมข้างซ้ายนิดนึงนะครับ เนี่ยสายเบรกสายไมค์นะฮะตัวล็อกสายอยู่ครบเลย นะครับ ด้านหน้า ไฟหน้าแท้นะฮะใส่กิ๊กเลย เนี่ยไฟหน้าแท้ สวยงามสติกเกอร์ก็จะมีซีดนะครับ บังไม้แท้นะครับ บังในแท้ จะมีรอยอยู่ตรงนี้นิดนึง แต่ว่ากระจกไม่แท้นะกระจกเหมือนเปลี่ยนมาละ เนี่ย ช่วงแผงคอเนี่ยคือสีเดิม หน้าไม้ใช้ได้หมดเลยเนี่ยไม้ 12,539 กิโลนะครับใช้ได้หมดนะครับน้ำมันเกือบเต็มถังเลย วาล์วทำงานนะ แล้วกดดูน้ำมันเนี่ย กดดูน้ำมันใช้ได้นะครับ ก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ลงไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ ก็คือระบบไฟใช้ได้หมดเลยไอหัวน็อต แผงคอนี่สวยมากเลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับเนี่ยก็จะมีรอยการใช้งานนิดหน่อยครับ แต่ผมถือว่าให้ 90% ขึ้นเลยนะ เนี่ยสวยงามดูสีโครงซะก่อนนะครับไม่มีรอยน้ำมันเลยมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ เนี่ยนิดหน่อยนะครับพักเท้าก็นี่ฮะ ไอ้ฝั่งนี้ไม่มีสีถลอกไม่มีร้าวเลยนะฮะสวยงาม ถังสวยงามนะ โซ่สเตอร์เดิมเนี่ยคันเกียร์แน่นๆเลยนะครับ ขาตั้งเหมือนเปลี่ยนมาแล้วขาตั้งเหมือนจะไม่แท้ งอด้วย <laughs> จอดรถมันจะเอียงนิดนึงนะ เนี่ยโซ่สเตอร์เดิมนะครับ กุญแจแท้นะครับ กุญแจแท้ดอกเดียวขันได้หมดเลยดูเบ้ากุญแจ แน่นๆเลยนะ นี่นะฝาถังแน่นๆเลย มองเห็นหรือเปล่า ถังใส่กิ๊กเลยนะฮะน้ำมันเกือบเต็มถังเลย ก็คือกุญแจดอกเดียวขันได้หมดเลยนะครับ นะฮะกุญแจเบาะรูกุญแจแน่นๆเลยนะครับ ใต้เบาะก็มีถุงเครื่องมือนะครับ ถุงเครื่องมือสวิตอยู่ครบเลยนะครับใต้เบาะ ก็คือสภาพครบๆเลย เราก็จะมี book service ด้วยนะฮะ book service เป็น book service ของ TZM นะครับปกติเรา จะไม่ค่อยเจอฮะส่วนมากมันจะขาดเปื่อยไปหมดแล้วแต่ว่าคันนี้มีอยู่ครบเลยนะครับ ทุกอย่างแบบ สวยนะครับเดิมมากๆนะครับต้องบอกว่า น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะ แล้วก็มีตำหนิตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็คือมันแตกตั้งแต่คลิปที่แล้วตั้งแต่รอบที่แล้วที่ผมขายไปนะ ก็คือมันมีเบิกอยู่แล้วครับประกับ TZM แต่ว่ามันจะไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับเบิกแท้ไม่แพงนะตัวนี้ หลักสิบนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ60 บาทหรือ70 บาทนะฝาครอบ แต่ว่ามันไม่มีสติกเกอร์นะครับ เนี่ย สตาร์ทไม่ต้องเปิดโช้คเลยฮะนิ่มมากเลยเครื่อง เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,400 รอบนะครับ ไฟฟ้าหมากอะไรก็ติดหมดนะฮะนี่หน้าไมค์ใช้ได้ นี่ไฟผ่าหมาก ไฟท้ายติดนะฮะ นี่ไฟท้ายได้ดูไฟเบรก ครบนะครับเดิมๆครบๆเลย เครื่องแน่นๆเงียบๆฮะไมล์ 12,000 นี่โอ้สีฝาพวกนี้สวยงามนะครับหัวน็อตซิงหมดเลยมีตัวประหยัด2ทีอยู่ครบเลยนะฮะ นี่นะเห็นไหมฮะ ติดมือดีฮะ เผาไหม้สมบูรณ์นะควันไม่เยอะนะครับไฟท่อไม่เยิ้ม ใครที่กำลังมองหา TZM อยู่สภาพแบบ ไม่ต้องปั้นหรือต้องการรถที่แบบสภาพ เดิมจากโรงงานนะครับ ต้องบอกว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเป็นน้องๆแบบรถค้างสต็อกได้เลยนะคันนี้ นะครับ โอเคผมดับเครื่องก่อน ตัวนี้ปิดต้อง ปิดดับเครื่องต้องปิดก๊อกน้ำมันนะกันไว้ นะครับ กันน้ำมันหยด ราคานะครับคันนี้ผมเปิดราคาเท่าเดิมนะครับ ราคาก็คือ 55,000 บาทนะครับราคาเดิมเลยที่ มีแตกต่างไปก็ มียางครับเปลี่ยนยางมาใหม่ของ IRC IZS นะครับตัวนี้เปลี่ยนไป คู่หนึ่ง 3,900 นะครับยางชุดเดิมผมมีให้นะครับก็ขอเสนอเปิดราคาเดิมเลย 55,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ หรืออยากดูรถตัวจริงก็มาดูได้นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ในตัวเมืองนะครับ โทรเบอร์ 0634255989 นะครับหรือทัก Line มาเบอร์นี้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาดูก็ผมสามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ถ้าส่งก็แล้วแต่ระยะทางครับมีถูกมีแพงนะครับ ใช้พี่ขนส่ง มืออาชีพนะครับดูแลรถดีฮะรถไม่ช้ำรถไม่เสียหายนะครับสามารถเก็บปลายทางได้นะครับ เก็บปลายทางก็ต้องมีมัดจำล่วงหน้าก่อนนะฮะ นี่นะให้ดูความ สวยความ นะครับ เราจะไปเทียบกับรถราคาหมื่นกว่าบาทหรือ20,000มันก็ ค่อนข้างต่างกันนะครับ เพราะว่าสภาพรถมัน รักษาดีมากเลยนะครับคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ TZM 55,000 บาทนะครับ ทุกอย่างต้องบอกว่า 90% บวกนะฮะก็ต้องมีตำหนิอยู่แล้วฮะเพราะรถเกือบ 30 ปี แต่น้อยนะ 90% ขึ้นนี่ผมว่า ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เราไม่ต้องไปปั้นแล้วก็ไปหาเบิกอะไรแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเกินครับเกิน 55,000แน่นอนฮะ ไม่งั้นรถที่เขาปั้นเบิกอะไรทุกชิ้น ขายเป็นแสนขึ้นครับ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะเป็นแสนขึ้นทั้งนั้นเลย ถ้าได้เบิกแท้เกือบทุกชิ้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ TZM 55,000 บาทนะครับ เอกสารเล่มชื่อโดนครบนะครับ ภาษี65นะครับ สีน้ำเงินขาวตรงเล่มเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ โอเค รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ฮะสวยมากเลยครับ โอเคลาไปก่อนครับ